เฮ้ย
ใช่ไหม
เออ
ปืน
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมปัญญานะ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาล่าสมบัติเช่นเดิมนะครับเนี่ย ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ มากับ มากับเพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับ
ไป ไปดูอะไร นี่นะ จุดนี้ อืมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว ไปดูกัน คลิก จุดนี้ ขุดก่อนขุดก่อนเลย เพราะว่าน่าจะลึก
มาดิ
เดี๋ยวไม่เจอไม่เจอตัวนี้ ปรับเครื่องก่อน เออ นี่ จุดนี้ กำขึ้นมา กำขึ้นมา ใช้มือข้างนึงมือไม่ได้ มีไรกาไม่ได้ เออ ไม่มี อ่ะไปไหนแล้ว ไม่ไหนไหนลองยกขึ้นมายกขึ้นมาหน่อย บนมืออะไร ไม่มีลวด เออ โอเคลวด นี่ครับ เฮ้ย คืออะไร ตังเหรอ
ตัง
เหรียญบาทนะครับ จะปะ
เนี่ยลองดูดิ
อ้าว ขึ้นมาแล้วจะไม่รู้คืออะไร อ๋อกุญแจรถ กุญแจรถเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้ มีสองชิ้นไม่เป็นไร ตรงนี้ชิ้นหนึ่ง เฮ้ย คืออะไร
เหรียญสอง
เป็นสองบาทอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เออ
โอ้นานจนแบบสีนี่ไปแล้ว เป็นสองบาท อะไรเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยว
กระสุนปืนฮะทุกคน
ให้วางบนมือให้โฟกัส โอ้ยเก๊ อะไรเนี่ยเก้ามอปะเนี่ย เอ้ยมาตกแถวนี้ไง โอเค เฮ้ย <laughs>
ใช่ไหม
เออ
ทุกคนปืนครับ
อ๋อเขารู้ว่ากระสุนมาจากไหน ปืนปลอมไม่เก็บ กระสุนจริงแต่ปืนปลอมนะ ใช่ป่ะ โคตรเท่ ก็นี่ครับที่ได้มาทั้งหมดก็มีก็
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
ฝานะครับแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่เนี่ย จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.